แม่ลิเดียอวดโมเมนต์น้องเดมี่อยากโตเป็นสาว มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับพิธีกรมากฝีมืออย่างแมทธิวดีน กับภรรยาสาวสุดแซ่บลิเดียสรันรัตน์และลูกๆสุดที่รักทั้งสองคนอย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่ โดยครอบครัวนี้มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาฝากแฟนคลับอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ และอีกอย่างที่หลายคนชื่นชอบ ก็คือความน่ารักของสองพี่น้องนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าตัวติดกันแทบตลอดเวลา รักแล้วก็ดูแลกันอย่างดี โดยเฉพาะพี่ดีแดนที่ช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องสาวได้เป็นอย่างดี ส่วนทางด้านของน้องสาวน้องเดมี่นั้น บอกเลยค่ะว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยออร่ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ น้องเดมี่เป็นสาวน้อยที่น่ารักแจ่มใส เป็นที่รักของคนในบ้าน แถมมีพี่ๆแฟนคลับติดตามเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญแป๋วแหววของพี่ๆนั้นยังมีความทะเล้นมากๆอีกด้วย เพราะว่าล่าสุดลิเดียได้ออกมาโพสต์โมเมนต์ของน้องเดมี่ที่นึกยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ที่อยากจะโตเป็นสาว บอกเลยค่ะว่าแสบมากๆ เพราะว่าสาวน้อยของเรานั้นได้เอาลูกบอลมาใส่เอาไว้ที่บริเวณหน้าอกทำให้ดูเหมือนว่ามีหน้าอก ช่างหาทำจริงๆจ้าลูก ไม่รู้ว่าไปจำมาจากไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆทำเอาฮาไปตามๆกันเลยทีเดียว ขนาดคุณแม่ลิเดียยังเขียนแคปชั่นแซวลูกสาวไว้ว่าหนูอยากโตเป็นสาวค่ะ และที่พีคไปกว่านั้นก็คือ น้องเดมี่ยังมีลูกบอลอีก2ลูกที่ยัดเอาไว้เสื้อบริเวณด้านหลังอีกด้วยนะคะ ช่างสรรหาจะเล่นจริงๆเลยนะสาวน้อย งานนี้ทำเอาคุณแม่ขำหนักมากๆเลยทีเดียว ซึ่งพอทางลิเดียถามลูกสาวว่าเดมี่มีนมเหรอคะไหนดูซินมใหญ่หรือเปล่า นมสีอะไร จากนั้นน้องเดมี่ก็ได้ตอบคุณแม่ด้วยเสียงใสๆว่านมสีส้มทำเอาคุณแม่หัวเราะลั่นเลยทีเดียวค่ะ